พวกเราแก๊ง X-ไรเด้อ แล้ววันนี้เรามาเล่นเกมอะไรครับพี่มด
วันนี้เราจะมาเล่นเกมทวิตเตอร์ใคร
ทวิตเตอร์
เคยเล่นไหมใครเคยเล่น
พิสดารด้วยนะไม่ใช่ทวิตเตอร์ธรรมดานะฮะ
พิสดารด้วย ครับ
แต่เล่นยังไงอะ
เล่นยังไงเหรอช่องอื่นไม่รู้เล่นยังไงแต่ช่องเราเล่นแบบนี้เดี๋ยวไปดูแล้วกัน ช่องอื่นเขาเรียงไงนะพี่ตูนเรียงสี
จะเรียนตรงๆ
ทวิตเตอร์นี่ใช่ที่ส่งข้อความไหมครับ
อันนี้ของเราคือเราจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องกันเลยเราจะสลับสีมั่วกันไปหมดแล้วเราจะเล่นพร้อมกันอยู่ในนี้3คนเลย
แบ่งทีมทีละสองคน
แบ่งทีมทีมละ2คนแล้วส่งตัวแทนมาเล่น โดยการแบบเก็บแต้มใครล้มก่อนคนนั้นก็แพ้ไปแพ้ก็ได้เท่าไหร่1เฮ้ยแพ้ไม่ได้คะแนน
เออแพ้ไปหนึ่งคะแนน
ที่ 2ก็ได้ที่2ได้2คะแนน เฮ้ยไม่ได้2คะแนนได้ไงวะที่2ได้ 1คะแนน
เฮ้ยเดี๋ยว โอเค
ผมงง
ลวน
เครื่องรวน
คนที่อยู่คนสุดท้ายได้2คะแนน
มา
ทีม
พร้อมครับเรามาโออาร์ได้ออกจับคู่โอน้อยออก
โอ้ได้ออก
เฮ้ยเอา เดี๋ยว
ได้
คือตอนนี้พี่ปุ้ยอ่ะใครคู่กับพี่ปุ้ยคนนั้นจะโชคดีจะมักจะชนะตลอดครับแต่ครั้งนี้เราจะล้างอาถรรพ์ โอน้อยออก
โอเค
Round 1. Fight!
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วผมให้เกียรติพี่นุ้ยหมุนก่อนเลย แรก
มือขวา เขียว
โจ้ไปพร้อม เท้าซ้ายสีเหลือง
พี่โปเท้าซ้าย
เท้าซ้าย เรียบร้อย
ฟ้าถือว่าแพ้ไหมครับ
แม่ ให้โอกาสครั้งหนึ่ง
อย่าให้มีครั้งที่สองนะขอโทษอย่ามีครั้งที่ถ้ามีครั้งที่สองนะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
ครั้งต่อไปห้ามพลาดนะครั้งต่อไปห้ามพลาดนะโอเค
กรรมการ
พร้อม มือขวาสี เขียว เฮ้ยขวาอยู่แล้วขวาอยู่แล้ว
ถ้ามีครั้งที่สามล่ะครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
มาพี่นุ้ยต่อ
ทำโทษเลยนะ เท้าขวา เขียว
เขียวเฮ้ยเอาแล้วไอ้เหี้ยเอาแล้วลำบากเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมทีมใครวะเฮ้ยทีมพี่ตุลโอ้พี่ตุลแล้วเล่นจะแย่เลยเว้ย
ช่วยหาจุดลงให้
ได้เดี๋ยวช่วย
เอ้ยมีนอกเกมครับผม
มือขวา สีเหลือง
เอาโอ้โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีทำร้ายร่างกายกันครับ การทำร้ายร่างกายกันไม่ได้ไม่ได้ อันนี้นะนี่นะ มือซ้ายมือซ้ายชูมือซ้ายก่อนมือซ้าย
ซ้าย
น้ำเงิน
อยู่
เฮ้ยเฮ้ยพี่โหดแย่แล้วพี่
ไปดีวะ
พี่ต้องช่วยเขาต้องให้ตกตรงนี้แล้วตรงนี้พี่ช่วยเขาได้
ตะกี้ขึ้นแล้ว
เฮ้ย
เท้าขวา
ขวา
ยกขึ้น
เฮ้ยได้เว้ยเฮ้ยยกขึ้นเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มีทำร้ายร่างกายกัน เฮ้ยไอ้โจ๊กอย่าหัวเราะทีมกูแย่แล้วเร็วเร็วทีมกูแย่ เฮ้ย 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 ยกขวาเท้าขวา
ลอยขึ้น
ยังลอยอยู่ยังลอยอยู่ เฮ้ย พวกนี้ฟิตว่ะ มือขวา
ขวา
แดง
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
จาน
ขาที่ลอยห้ามแตะพื้นนะแตะพื้นนี่แพ้เลยนะ
เท้าขวา
เท้าขวา
สีแดง
เดี๋ยว ไม่ได้แล้วเปลี่ยน เอาแล้ว แย่งไม่ทันแย่งไม่ทัน อ่ะตอนนี้เหลือ2 คนครับอ้าวพี่โจ นี่ ซ้ายซ้าย
ซ้าย
สีแดง เอาได้อยู่ เอาแล้ว
หมดเวลา
เฮ้ยเดี๋ยว นี่ยังไงอันนี้ยังไง
ผมไปถึงงานแล้วล้มอ่ะ
อ๋อไม่เกี่ยวไม่ได้ชนใช่ไหม
ชนครับผมไม่ชน
ผลออกทีมแรกก็คือทีมพี่โปรดไม่ได้คะแนนโอเค ทีมที่2ครับที่ได้1คะแนนก็เป็นทีมพี่ปุ้ยนะครับเพราะว่าทำฟาวไป ทีมที่3ที่ได้ที่1เลยทีมเรา
Round 2. Fight!
พี่โปรดก่อนเลยครับ
ซ้าย
สี
น้ำเงิน
เฮ้ย ไกลไปตัวนี้ไปไกลว่ะ
มือซ้าย
ซ้าย สีเหลือง เฮ้ย โอ้ย
เท้าซ้ายยกขึ้น
โอ้ยโอ้ย
อย่างกับเรียนรอดอ
ทำอะไรกันเงียบๆวะ
ทำไมมันนานจัง
เท้าซ้า สีน้ำเงิน
มือซ้าย มือซ้าย สีเหลือง เอ๊ โอ้แน่นว่ะแน่นว่ะนี่แน่นว่ะ
อันนี้เท้าขวา
ขวา
ยกขึ้น
ยกขึ้นเอา อะไรเนี่ย ไปหนึ่งแล้ว
มือซ้าย น้ำเงิน
โอ้โหชิบหาย เฮ้ย เฮ้ยยังอยู่ แต่ฉันยังอยู่
จะช่วยพี่เอง
ไขว่ห้างรอเลย เฮ้ย เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย เฮ้ย
หลุดแล้วหลุดแล้ว
เอ้ยขาจะหลุดแล้วขาจะหลุด
เฮ้ย
มือซ้ายนะ
มืออะไรนะ
มือซ้ายนะ
มือซ้ายด้วยเฮีย
ยกขึ้น
ยก
ฮะ อะไรนะ ยกขึ้น
หนึ่ง
เดี๋ยว
สอง สาม
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่เอาตะไคร้เลยกู
ซ้าย
ซ้ายอ่ะซ้ายอ่ะ
เกมเนี้ย พี่โจได้
เกมนี้พี่โจได้0ส่วนผมพี่ตูนได้1คะแนนผู้ชนะได้2คะแนนคือทีมพี่นุ้ยครับผมเย้
Round 3. Fight!
พร้อมอ่ะเริ่มครับพี่นุ้ยเริ่มก่อน
พร้อมนะครับ เท้าขวา
เอาขวา
เท้าขวา
น้ำเงิน
Safe ก่อน safe ก่อน
ง่ายๆ ต้อง safe ต้อง safe เท้าขวา
เอาขวาอีกแล้ว
เท้าขวา
สีเหลือง เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ต้องรีบเปลี่ยน
ยังทันยังทันยังทัน
อันนี้นะอันนี้นะ
โอเค
มือซ้าย
ซ้าย
มือซ้ายขอใกล้ๆเลยสีเขียว บล็อกไปก่อนจะได้ง่ายๆหมดแล้ว หมดแล้ว
ไปเขามุดแสดงว่าตีมันไปหมด
ท่าเฮ้ยท่าอะไรวะ X-ไรเด้อ
เท้าซ้าย
ซ้ายเท้าซ้าย
เหลืองครับ
ชิบหาย
ไอ้ทำอะไรกันวะทำอะไรกันวะ ทำอะไรกันวะ
อยู่อย่างนั้นแหละพี่บอลอยู่อย่างนั้นแหละ ตั้งไว้ตั้งไว้
มือซ้าย
ซ้าย
สีฟ้า เอ้ย ทำไมคนนี้ชอบดันจังวะ อ้าวตามคำสั่งครับเท้าซ้ายเท้าซ้าย
ซ้าย
เท้าซ้ายเดี๋ยวนะพี่ตูนอยู่ตรงไหนวะ พี่ตูน
นี่
แดงแดง เฮ้ย มานี่ดิมานี่ดิ มาดูนี่ดิ โอ้อะไรวะเนี่ย
โอ้ทารุณ
อย่าให้ยกอะไรขึ้นเลยนะตอนนี้
เหี้ยนะขออะไรนะพี่ตูนขออะไรนะ
อ้าวมือขวา
มือขวา
ยกขึ้น
รอดตัวไป เท้าซ้าย
เท้าซ้าย
ซ้าย
เท้าซ้าย
ยกขึ้น
ไอ้เหี้ย
เอาแล้วไป เอาขวา
เออ
ขวาสีฟ้า
เออ
เอ้ ยเริ่มเข้าทรงเลยเริ่มเข้าทรงเลย เลือกเลยพี่
มือซ้าย
ซ้าย
ซ้าย
สีเขียว
สีเขียว
เออเอา
เอ้ย
หอมเอ่ยหอมดอกกระถิน
โอ้ยยังได้อยู่
มือขวา
มือขวาสีฟ้า
ไป ฮึบ
เรียบร้อย เอาไม่เป็นไรอย่างน้อยยังเก็บแต้มได้ยังเก็บแต้มได้ มาสรุปคะแนนครับก็คือตานี้ ทีมพี่ปุ้ยพี่โจได้ไป2คะแนน
เท่ากับ
ทีมพี่นุ้ยพี่โปดได้ไป1คะแนนส่วนทีมเราไม่ได้คะแนนแต่ไม่เป็นไรครับ
รวมเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย
รวมของเราคือ3
อ่า
ของพี่ปุ้ยพี่โจ ตะกี้
ก็เป็นสองก็สาม
หรือ 3 โอเค3 เท่ากัน
อ่ะสามเท่ากัน อันนี้
ผมก็สาม
อันนี้ได้3
เกมตัดสิน
เฮ้ย
Round 4. Fight!
มาพร้อมครับ
มือขวา
มือขวา
สี
สี
น้ำเงิน
น้ำเงิน
มือซ้าย
มือซ้าย
สีเขียว
เดี๋ยวไป
เขียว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 
เฮ้ยจะหาที่ยากเฮ้ยจะหาที่ง่ายไง
ช้า2 วิปรับวาวนะครับ มือซ้าย
มือซ้าย
สีเหลือง
ขยับก่อนเปลี่ยนมุมก่อนเปลี่ยนมุมก่อน
เท้าขวา
เท้าขวา
สีแดง
สีแดงเฮ้ยท่าเริ่มยาก
เท้าขวา สีเหลือง
มือซ้าย สีฟ้า
พี่มดเร็วพี่มด
เอามือซ้ายสีฟ้า
โอ้โห
เอาละเอาละ
มือขวา สีเหลือง
ดีหน่อย
save หน่อย save หน่อย
ดีหน่อยเว้ย
เอาละเดี๋ยวผมจะช่วยพี่มดเอง
จัดมา
มือขวา
มือขวาอยู่ไหนวะอยู่นี่
มือขวาสีแดง
สีแดง
โอ้ยเริ่มแล้วกูเริ่ม ไปไกลแล้ว
เท้าขวา สีแดง
โอ้ย อึ๊บเอาแล้ว
เท้าขวา
ขวามา
น้ำเงิน
เอ้ยเอาไอ้เนี่ยใกล้ๆก็ไม่เอา มึงเสร็จแน่
เอาละ
เท้าขวา
เท้าขวา
ยกขึ้น
ยกขึ้น
เอามา
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจ
challenge กันหน่อยนะเจ๊
ใจเย็นโจอย่าสั่น
ไปก็ได้
โจอย่าสั่น
อย่าสั่น
เอาแล้ว เอาจะทีได้ไหน
เจ็บใจ ก็ร้องไห้ออกมา
เรียบร้อย
เรียบร้อยหนึ่ง
โอเคนี่ถ้าเพื่อนล้มไปก็ได้นะ เฮ้ยต้องเอาชนะ
พี่กดเลือกเลย
เท้าซ้าย สีแดง
สีแดงเลย
เฮ้ยคุณหมดสิทธิ์แล้ว
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ใครบ้าง
ทีมใครอ่ะ
พี่โปรด
แล้วเทียมสูตรเขาทำไม เอาไป
เร็วๆหน่อย
ขวาสีเขียวมือขวาสีเขียว
มือขวา อย่านะ
โอเค
เตรียมหมดตัวได้เลย
เราก็ไม่โดนลงโทษแล้ว
สรุปคะแนน ก็เป็นที่หนึ่งเป็น พี่ปุ้ยและพี่โจ ได้ไป5 คะแนน
ชนะทุกเกม
ชนะทุกเกมจริง
ไปติดต่อใจคอจะไม่ยอม
ไม่ยอม
จะไม่ยอมโดนเลยโอ้
ส่วนที่สองก็เป็นทีมผมและทีมพี่ตูนครับได้เป็น4 คะแนนที่สามก็เป็นทีมพี่นุ้ยและพี่โปรดนะครับได้เป็น3 คะแนนครับผม
เดี๋ยวรับจบเองเดี๋ยวรับจบเอง
เข้าสู่บทลงโทษกันเลย
เอาเลยนะเดินเกี้ยงๆกันเลยนะ เอาก่อนเลยนะ
เดี๋ยวพูดกันดิโอ้โหนี่มาถึงก็ดีบเลย
ใส่ก่อนแล้ว
ใส่แล้วอ่ะมาครับตอนนี้ก็ถึงเวลาลงโทษกันแล้วโอ้ลงโทษเนี่ย mini heart mini heart
เดี๋ยวขอถามคนที่เคยโดนก่อนเจ็บไหม
ไม่
เราต้องบอก ต้องลอง
คราวที่แล้วหนีบอย่างเดียวคราวนี้หนีบแล้วกระชากด้วยครับ
ใครเป็นคนคิดกติกาวะ โอ้มีหมิ่นด้วย
มีหมิ่นด้วย
หูไม่เจ็บหูไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ผมชอบหนวด
แต่จมูก
ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้
โอ้ยนี่เจ็บ
ลึก
เฮ้ยเกินหรือเปล่าวะไม่เกินนี่หว่า
พี่ตูนลองมาแล้วหูไม่เจ็บ
รีบรีบเถอะ
เขาพูดไม่จริง
กล้องไม่ติดไม่ติดตรงนี้ก็ได้
เฮ้ยน้ำตาไหลจริงนะเนี่ย
มีทั้งคนต้องมีทั้งเล่นที่ทั้งหู
อันนี้คือการแสดง
แสดงอะไรกันแล้ว เออแม่งบิดเลยเฮ้ยโอ้
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ส่งมาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ตาไหลจริง
เฮ้ยน้ำตาไหลแล้วน้ำตาไหลแล้ว ผมจำได้เทปที่แล้วผมจะย้อนให้ดูในคลิป ได้ข่าวว่าผมให้พี่โปรดเป็นคนปิดแล้วโดนดึงเชิงอยู่พักนึงอะพูดไม่ได้แล้วครับพี่โปรดปิดครับพี่โปรดปิดให้หน่อยครับ
ไปไหน
ปิดนี่ครับบอกปิดเลยครับ
ข้างหน้านี่ไง
เดี๋ยวผมปิดเองก็ได้ครับ อันนี้เราไม่ดึงเลยนะ
เขายังไม่หล่อ
เราต้องจัดแต่งตัวให้ดี
พอได้แล้วพอได้แล้ว
จัดตัวผมให้ดูดี
พอได้แล้ว
แล้วเท่าไหร่แล้ว
ตัวไหนมิ่นตัวไหนมิ่นเดี๋ยวเอาออกให้
เอาเลยเอาเดี๋ยวดึงเอง
เอาล่ะตอนนี้ก็คงเริ่มช้างแล้วนะ ก็จบไปแล้วครับกับเกมอะไรครับ ทวิตเตอร์ในสไตล์ของ ในสไตล์ของแก๊ง X-ไรเดอร์ของพวกเรานะฮะนี่ก็ถ้าชอบ
อย่าเขย่าอย่าเขย่า
กดแชร์กดแชร์ กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอลาไปก่อนบ๊ายบายกล้องมีกล้องไหมมีกล้องไหม
โอ้ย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 ดึงยังบีบไงวะโอ้ยโอ้โหบิ่นด้วยนะ
โอ้โหเป็นรอยเลย โอ้ย
คอนี่แหละใครหนีบคอ
พวกเรา X-ไรเดอร์